Split จิตหลุดโลกฉายในปี 2016 เป็นภาพยนตร์ซุปเปอร์ฮีโร่แนวจิตวิทยาแบบสมจริง ฝีมือการเขียนบทและการกำกับโดยเจ้าพ่อสายหนังหักมุม เอ็ม. ไนท์ ชยามาลาน จาก The Sixth Sense Unbreakable Lady in the Water และ The Happening จากผลงานที่ผ่านมาก็ทำให้การันตีได้ว่า Split ไม่ใช่หนังซุปเปอร์ฮีโร่เหนือจริงผิดมนุษย์มนาที่มีอยู่อย่างดาดเดือนในยุคปัจจุบันนะครับ ถึงว่าจะเป็นหนังแนวเหนือมนุษย์ แต่ก็ยังยืนอยู่บนพื้นฐานแห่งความเป็นจริงในชีวิตจริงๆ ตัวละครนั้นก็มีมิติ มีอารมณ์ และก็มีความเป็นมนุษยนิยมด้วยครับ Split เป็นหนังจิตวิทยาแนวระทึกขวัญที่ถ่ายทอดความพิเศษ หรือความผิดปกติที่อยู่ในตัวบุคคล ที่ดูเหมือนว่าจะธรรมดา แต่แท้จริงแล้วเป็นโรคหลายบุคลิก ที่เรียกว่า Dissociative Identity Disorder หรือ DID ซึ่งตัวละครสำคัญในเรื่องก็คือเควิน เวนเดล ซึ่งได้ลักพาตัวหญิงสาววัยรุ่น 3 คนมาขังเอาไว้ในห้องใต้ดิน ในสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อให้ทั้ง 3 คนนั้นใส่ชุดวาบหวิว และเต้นระบำให้เขาดูครับ จากนั้นเขาก็จะแสดงตัวตนต่างๆออกมาให้กับสามสาววัยรุ่นได้เห็นนะฮะ รวมถึงให้กับจิตแพทย์ของเขาได้เห็นด้วย บุคลิกเด่นๆ เช่น ชายเจ้าระเบียบผู้กลัวเชื้อโรคและความสกปรก แต่ก็ชอบดูสาววัยรุ่นเต้นระบำ เด็กธรรมดาขี้เล่นและขี้กลัว นักทฤษฎีเหตุผล นักออกแบบเสื้อผ้า คนคลั่งศาสนาเป็นต้นครับ นักจิตวิทยาของเขาได้อธิบายว่าเควิน เวนเดลมีถึง 23 บุคลิก แต่ละบุคลิกนั้นจะยื้อแย่งกันใช้ร่างกายของเขา เมื่อบุคลิกไหนที่มีความแข็งแรงแข็งแกร่งก็จะสามารถยึดร่างได้ แต่ตัวเขาก็ไม่สามารถกำหนดให้บุคลิกไหนออกมาได้ เขาได้พยายามแต่งเติมที่อยู่อาศัยโดยความมิดชิดและแข็งแกร่ง เพราะกลัวว่ากำลังจะมีสิ่งหนึ่งที่อันตรายออกมา เขาเรียกมันว่า The Beast มีความแข็งแกร่งและโหดร้ายมากๆครับ บุคลิกต่างๆของเขานั้นจะผลัดกันออกมาเข้าไปในห้องขังของสาวทั้ง 3 คน หญิงสาวทั้ง 3 จึงจะต้องรับมือกับบุคลิกต่างๆ แต่ก็แอบหวังว่าจะมีบุคลิกใดบุคลิกหนึ่ง อย่างเช่นบุคลิกเด็กจะสามารถช่วยพวกเธอนั้นออกไปจากที่คุมขังนี้ได้ หญิงสาวทั้ง3นะฮะจะหาทางหนีรอดอย่างไร และอะไรคือสิ่งที่เควินเวนเดลกลัว ก็ต้องไปติดตามชมหนังเรื่อง Split เอาเองแหละนะครับ ฝีมือการกำกับของ เอ็ม. ไนท์ ชยามาลาน ก่อนนับว่าคืนฟอร์มกลับมายอดเยี่ยมอีกครั้งในหนังเรื่องนี้นะฮะ เพราะเขาสามารถแสดงความขัดแย้งของหลายบุคลิกในบุคคลเดียวได้ ให้มีมุมมองที่มีแตกต่างกันน่าสนใจครับ แถมยังแฝงไว้ด้วยความเคลือบแคลงใจเป็นปริศนาให้แก้ไข และสามารถสร้างความกดดันให้กับตัวละคร และสร้างความแตกต่างทางจิตใจให้กับตัวละครได้อย่างชัดเจนด้วยครับ ทั้งนี้นะฮะก็ต้องขอชื่นชมเจมส์แม็กอวอยนักแสดงนำที่สามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกที่มันแตกต่างได้อย่างชัดเจน ทั้งทางสีหน้าแววตาบุคลิกการกระทำทำให้รู้สึกราวกับว่าทั้งหมดนั้นก็คือตัวละครที่มันต่างกันทำให้เราเชื่อว่าจิตสามารถควบคุมร่างกายได้ และจิตก็ยังสามารถทำให้ร่างกายแสดงความสามารถที่มันแตกต่างกันได้ ต้องชมว่าเขาเก่งจริงๆนะครับ ภายใต้การดำเนินเรื่องแบบเรียบนิ่งตามสไตล์ของผู้กำกับเชื้อสายอินเดียคนนี้แน่นอนว่าหากใครที่เป็นสายหนังแอคชั่นหรือสายหนังที่ดำเนินเรื่องเร็วอาจจะมีจุดที่เบื่อหน่ายหลายครั้งเลยนะฮะแต่ถ้าหากผู้ชมเนี่ยซึมซับพฤติกรรมของตัวละครค่อยๆเดินตามเรื่องที่ผู้กำกับวางเอาไว้ก็จะรู้สึกสนุกสนานและเข้าถึงอารมณ์ของหนังได้ไม่ยากแล้วนะครับ เพราะแม้ว่าจะเป็นการเล่าเรื่องของบุคคลที่มีพลังอำนาจเหนือธรรมชาติแต่ก็ยังอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงหรือที่เรียกกันว่าเรียลนั่นเองแหละนะครับ กล่าวได้ว่าถ้าหากใครต้องการชมฉากการต่อสู้แบบสุดๆมันคงจะต้องผิดหวังกับ Split ซึ่งแทบจะไม่มีความแอคชั่นเลยนะฮะก็เป็นหนังที่ต้องการลงลึกเข้าไปในจิตใจของมนุษย์มากกว่าในด้านอารมณ์ของภาพยนตร์นั้นก็นับว่าทำได้ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ เอ็ม. ไนท์ ชยามาลานเขียนบทภาพยนตร์จากลักษณะของตัวละครเควิน เวนเดลโดยใช้แรงบันดาลใจจากบุคคลที่มีอยู่จริงนะฮะซึ่งก็เป็นโรค DID ก็คือบิลลี่ มิลลิแกนชาวอเมริกันที่มีถึง 24 บุคลิกในตัวเองครับ บิลลี่ มิลลิแกนเกิดเมื่อวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 1955 ที่ไมอามี่บีช รัฐฟลอริดา สหรัฐอเมริกา เขาเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ โดยมีประสบการณ์ที่เจ็บปวดจากการถูกล่วงละเมิดในวัยเด็กครับ หลังจากพ่อแท้ๆของเขานั้นเสียชีวิตไป แม่ของเขาก็แต่งงานใหม่กับชายที่มีพฤติกรรมรุนแรง ซึ่งส่งผลต่อจิตใจของเขาในระยะยาวต่อมานะฮะ ในช่วงวัยรุ่น บิลลี่ก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกประหลาด และมีปัญหาทางกฎหมาย รวมถึงการใช้สารเสพติดครับ ในที่สุดนะฮะ เขาก็ได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลายบุคลิกภาพ หรือ Multiple Personality Disorder ซึ่งปัจจุบันนะฮะ เราก็เรียกว่า DID นั่นแหละนะครับ บิลลี่มีบุคลิกที่มีความแตกต่างกันถึง 23 บุคลิก โดยสิ่งที่แสดงออกมาตามแบบบุคลิกนะฮะก็จะแบ่งเป็นคนๆไปครับ และทักษะเฉพาะตัวนั้นก็จะแยกจากกันอย่างเด็ดขาด และเมื่อบุคลิกหนึ่งแสดงตัวตนออกมา จะไม่รับรู้ถึงการมีอยู่ของอีกหลายบุคลิกเช่นกันครับ ในที่นี้ก็จะขอยกตัวอย่างบุคลิกบางบุคลิกที่น่าสนใจให้ฟังแล้วกันนะครับ ตัวอย่างเช่นอาเธอร์ เป็นชายชาวอังกฤษที่มีความฉลาด ชอบการใช้ตรรกะ และทำหน้าที่ในการควบคุมบุคลิกอื่นๆครับ ราเกน วาดัสโควินิช ชายชาวยูโกสลาเวียที่มีความแข็งแกร่ง มีทักษะในการต่อสู้ และก็คือบุคลิกที่ป้องกันความเปราะบางของเขาเองนะครับ อดาลานา ก็เป็นบุคลิกที่เป็นผู้หญิง มีความขี้อาย มีความอ่อนโยน และก็มีบทบาทสำคัญในการก่อคดีร้ายแรงนะครับ อัลเลน ชายที่พูดจาดูดีนะฮะ เป็นคนช่างเจรจา และมีความสามารถในด้านการค้าขายและการขายตรงนะครับ ทอมมี่ก็เป็นบุคลิกที่เป็นชายที่มีความสามารถด้านช่างไฟฟ้า และศิลปะในการหลบหนี ที่สำคัญคือบุคลิกเนี้ยซ่อมไฟฟ้าเป็นด้วยนะฮะ แต่เมื่อเขาหลุดออกจากบุคลิกนี้ไป เขาก็ไม่มีความรู้เรื่องไฟฟ้าเลยครับ เดนนี่ก็เป็นบุคลิกที่หวาดกลัวดิน เนื่องจากพ่อของเขาเนี่ยเลี้ยงและฝังเขาไว้ในดินตอนเด็กครับ คริสตินเป็นบุคลิกที่เป็นผู้หญิงอายุ 3 ขวบไร้เดียงสา และมักจะถูกใช้เป็นที่ซ่อนตัวในเวลาที่บิลลี่เนี่ยเจอความเครียดนะครับ คริสโตเฟอร์เป็นบุคลิกของชายวัย 13 ปี มีความสามารถในการเล่นแซกโซโฟนด้วย พอเขาหลุดจากบุคลิกนี้ไปก็เล่นแซกโซโฟนไม่เป็นเลยครับ เดวิดเป็นบุคลิกที่เป็นเด็กชายอายุ 8 ปีทำหน้าที่รับความเจ็บปวดแทนบุคลิกอื่นๆด้วย บุคลิกตัวอย่างเหล่านี้นะฮะก็ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองของบิลลี่จากความเจ็บปวดในอดีต และแสดงออกในลักษณะของการสลับบุคลิก ซึ่งเขาเนี่ยไม่สามารถจดจำในสิ่งที่ทำไปในช่วงเวลาที่บุคลิกอื่นๆทำได้นะครับ ในปี 1977 บิลลี่ถูกจับกุมในข้อหาล่วงละเมิดผู้หญิง 3 คนในรัฐโอไฮโอ หลังจากการสืบสวนเขาก็ให้การว่าไม่สามารถจำเหตุการณ์เหล่านี้ได้ และในที่สุดนะฮะนักจิตแพทย์ก็พบว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดจากบุคลิกที่ชื่อว่าอาดาลานา หลังจากการพิจารณาคดีครับ บิลลี่ก็กลายเป็นบุคคลแรกในประวัติศาสตร์อเมริกา ที่ได้รับการยกเว้นโทษ เนื่องจากการป่วยด้วยโรคบุคลิกหลายอัน เช่นนี้แหละนะฮะ และคดีการล่วงละเมิดผู้หญิง 3 คน เอ็ม. ไนท์ ชยามาลานก็เลยจับเอาประเด็นนี้มาสร้างในเหตุการณ์ของหนังเรื่อง Split นั่นเองแหละนะครับ บิลลี่ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลจิตเวชหลายแห่งเพื่อการรักษา แต่นักจิตแพทย์ใช้วิธีการบำบัด เช่นการสะกดจิต การบำบัดแบบกลุ่ม และการบำบัดแบบรวมบุคลิกครับ ก็เพื่อเป็นการช่วยรวมบุคลิกต่างๆของเขาให้อยู่ในบุคลิกเดียว กระบวนการนี้ก็กินระยะเวลาหลายปี แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในบางช่วง แต่ความซับซ้อนของบุคลิกที่มันแตกต่างกันทำให้กระบวนการฟื้นฟูมีอุปสรรคมากมายครับ แต่ระหว่างการรักษาดำเนินไปได้สักช่วงหนึ่งนะฮะทำให้บิลลี่เนี่ยได้สร้างบุคลิกขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งบุคลิก กลายเป็นบุคลิกที่ 24 ของเขา และไอ้บุคลิกที่ 24 เนี่ยในหนังเรื่อง Split ก็ได้สร้างบุคลิกใหม่ขึ้นมาก็คือ The Beast นั่นเองเลยนะครับ ซึ่งบุคลิกที่ 24 นี้ชื่อว่า The Teacher ซึ่งถือว่าเป็นบุคลิกที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นบุคลิกที่เป็นตัวแทนของบิลลี่ที่ได้รวมตัวได้มากที่สุดในด้านความคิด ความทรงจำ และการตระหนักรู้ครับ บุคลิก The Teacher นะฮะมีความสามารถในการเข้าถึงความทรงจำและความสามารถทั้งหมดของบุคลิกอื่นๆ และมีบทบาทสำคัญในกระบวนการรักษาของเขาด้วย The Teacher ก็มีหน้าที่ในการรวบรวมและสะท้อนความเป็นตัวตนทั้งหมดของบิลลี่อย่างครบถ้วน บุคลิกนี้ก็ทำให้นักจิตแพทย์สามารถทำความเข้าใจบิลลี่ได้ดีขึ้น และเป็นกุญแจสำคัญในการบำบัดเพื่อในการช่วยรวมบุคลิกต่างๆให้เป็นหนึ่งเดียว The Teacher ปรากฏตัวในช่วงท้ายของกระบวนการรักษา และเป็นสัญญาณที่ดีของความก้าวหน้าในการพยายามที่จะฟื้นฟูตัวของบิลลี่ให้กลับมาเป็นปกติที่ดีนะครับ และแม้ว่าจะมีความซับซ้อนในกระบวนการ แต่ The Teacher ก็แสดงให้เห็นถึงศักยภาพของการรักษาโรคหลายบุคลิกหลายอันอย่างมีความหวังครับ บิลลี่ มิลลิแกน เสียชีวิตในปี 2014 ด้วยโรคมะเร็งที่โรงพยาบาลในรัฐโอไฮโอ ขณะนั้นเขาก็มีอายุ 59 ปีนะครับ เรื่องราวของเขาได้รับการบันทึกในหนังสือชื่อว่า The Minds of Billy Milligan โดย Daniel Key ซึ่งช่วยเปิดมุมมองให้กับสังคมเกี่ยวกับโรคหลายบุคลิกหลายอัน แม้ว่าเขาจะจากไปแล้วนะฮะ แต่กรณีนี้เขาก็ยังคงเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญในวงการจิตเวชศาสตร์ และเป็นบทเรียนที่แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนของจิตใจมนุษย์ และผลกระทบจากความเจ็บปวดในวัยเด็ก หากจะว่าไปแล้วนะฮะไอโรค DID ที่แสดงถึงบุคลิกหลายบุคลิกนั้นนะฮะก็ยังมีคนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆก็คือคิมโนเบลเป็นหญิงสาวชาวอเมริกันที่พบว่าเธอเนี่ยมีบุคลิกซ้อนกันอยู่ในตัวเองมากกว่า 100 บุคลิกเลยครับ คิมโนเบลเกิดในปี 1960 ในลอนดอนประเทศอังกฤษ เธอเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่มีความรุนแรงและเต็มไปด้วยความเจ็บปวดจากการถูกล่วงละเมิดในวัยเด็กครับ ประสบการณ์อันเลวร้ายเหล่านี้นะฮะส่งผลกระทบต่อจิตใจของเธอเป็นอย่างมากจนในที่สุดคิมได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคหลายบุคลิกหลายอันหรือ DID เมื่อเธออายุประมาณ 20 ปี การวินิจฉัยนี้เกิดขึ้นหลังจากเธอนั้นแสดงพฤติกรรมที่มีความแปลกประหลาด รวมถึงการสลับตัวตนโดยที่เธอไม่สามารถจดจำสิ่งที่บุคลิกอื่นๆทำลงไปได้เลยครับ คิมโนเบลมีบุคลิกมากกว่า 100 คน ซึ่งแต่ละคนนั้นมีลักษณะและบทบาทเฉพาะตัว ก็ขออนุญาตนำเสนอบุคลิกที่น่าสนใจดังนี้นะครับ แพทริเซียเป็นบุคลิกหลักที่มีความรับผิดชอบในชีวิตประจำวัน และเป็นผู้ดูแลลูกสาวของคิมครับ บอนนี่เป็นบุคลิกที่มีความสนุกสนาน และมักแสดงออกในลักษณะที่เป็นมิตรกับคนรอบข้าง ซาโลเม่เป็นบุคลิกที่มีความสามารถในงานศิลปะ และเป็นผู้สร้างผลงานศิลปะที่มีชื่อเสียง จนสร้างให้คิมเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจมากที่สุดคนหนึ่ง และผลงานของเธอก็มีชื่อเสียงมากที่สุดคนหนึ่งในแวดวงงานศิลปะของอเมริกาเลยครับ รีอาเป็นเด็กหญิงที่มีความสะท้อนถึงความไร้เดียงสาในวัยเยาว์ของเธอ แต่ละบุคลิกของคิมนะฮะจะมีลักษณะของพฤติกรรม ความชอบ และความสามารถที่มันแตกต่างกัน บางบุคลิกเนี่ยก็ยังมีความทรงจำและอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในอดีต ซึ่งเป็นบุคลิกอื่นๆที่ไม่อาจรับรู้ด้วยนะครับ ในบรรดา 100 บุคลิกของคิมโนเบล มีบางบุคลิกที่สะท้อนถึงด้านลบและความรุนแรง ซึ่งมักจะเกี่ยวข้องกับการปกป้องตัวเองนะฮะ หรือการแสดงออกถึงความเจ็บปวดในอดีต ตัวอย่างบุคลิกดังกล่าวก็มีดังเนี้ยนะครับ เคนเป็นบุคลิกที่มีความก้าวร้าวและแสดงความรุนแรงออกมา เมื่อเผชิญกับสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองนั้น หรือบุคคลอื่นๆกำลังถูกคุกคาม เคนมักจะแสดงพฤติกรรมในการปกป้องด้วยลักษณะของความดุดัน เช่นการโต้ตอบด้วยถ้อยคำที่รุนแรง หรือการเผชิญหน้าครับ เคนเป็นบุคลิกที่มีการสะท้อนถึงความโกรธและความไม่ไว้วางใจที่สะสมมาจากประสบการณ์ในการถูกล่วงละเมิดในวัยเด็กของเธอนะครับ ต่อมาก็คือจูดี้เป็นบุคลิกที่มีความคิดด้านลบเกี่ยวกับตัวเองและผู้อื่น มักแสดงพฤติกรรมในการทำร้ายตัวเอง หรือทำให้ตัวเองนั้นตกอยู่ในสถานการณ์อันอันตรายครับ เธอสะท้อนถึงความรู้สึกสิ้นหวัง และความเจ็บปวดที่สะสมมาจากชีวิต จูดี้ก็มักจะปรากฏตัวในช่วงเวลาที่คิมรู้สึกเครียด หรือเผชิญกับความกดดันนะครับ อามานก็เป็นบุคลิกที่แสดงความรุนแรงอย่างชัดเจน เมื่อรู้สึกว่าถูกคุกคามหรือถูกดูถูก เขาก็มีลักษณะนิสัยที่ไม่กลัวการต่อสู้ และมักจะตอบโต้ด้วยวิธีการที่มันรุนแรง อามานอาจเป็นตัวแทนของความเจ็บปวดและความโกรธที่เกิดขึ้นในวัยเด็ก และมักจะปรากฏตัวในสถานการณ์ที่ต้องการจะปกป้องตัวเองในเชิงกายภาพครับ ซึ่งบุคลิกด้านลบที่กล่าวมาเนี่ยนะฮะ มักจะเกิดขึ้นเพื่อต้องการปกป้องตัวเองของคิม และสะท้อนถึงผลกระทบที่มันลึกซึ้งจากเหตุการณ์ความรุนแรงในอดีต การบำบัดและศิลปะเนี่ยช่วยให้เธอเรียนรู้ที่จะควบคุมบุคลิกเหล่านี้ และลดปัญหาผลกระทบที่มีต่อชีวิตประจำวันของเธอได้ครับ และในบรรดา 100 บุคลิกของคิมโนเบลนะฮะก็มีบางบุคลิกที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางเพศและบทบาททางเพศที่มีความแตกต่างกัน ซึ่งรวมถึงบุคลิกที่แสดงถึงความเป็นผู้ชาย ความเป็นเกย์ได้อย่างดีนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เคนจะแสดงความก้าวร้าวและการปกป้องตัวเองในลักษณะของความเป็นผู้ชายที่มีความชัดเจนเลยครับ มีพฤติกรรมที่มันเด็ดเดี่ยว ชอบควบคุมสถานการณ์ และมักจะแสดงออกในเชิงปกป้องบุคลิกอื่นๆ เมื่อพวกเขาเนี่ยรู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ บุคลิกนี้จะสะท้อนถึงความจำเป็นในการมีบทบาทที่มันแข็งแกร่ง และทรงพลังในช่วงเวลาที่คิมเผชิญกับความกดดันครับ ฟิลเป็นบุคลิกที่แสดงออกถึงความเป็นผู้ชายในลักษณะของความเป็นมิตรและความสบาย เขามักจะมีพฤติกรรมที่เข้ากับคนง่ายๆนะฮะ เป็นคนสนุกสนานร่าเริง มีมุมมองในเชิงบวกเกี่ยวกับชีวิต ฟิลก็มักจะปรากฏตัวในสถานการณ์ที่ต้องการความผ่อนคลายและความเข้าอกเข้าใจครับ สตีเวนเป็นบุคลิกที่แสดงถึงความเป็นเกย์อย่างชัดเจนเลยนะครับ เขามีรสนิยมทางเพศที่เปิดเผย และมีบุคลิกที่มีความสนุกสนาน มีความคิดสร้างสรรค์ และใส่ใจกับรูปลักษณ์ของตัวเอง สตีเวนชอบการเข้าสังคม และมักจะสร้างความรื่นเริงในหมู่บุคลิกอื่นๆ สตีเวนอาจเป็นตัวแทนของด้านที่คิมไม่สามารถแสดงออกได้ในชีวิตจริง เนื่องจากถูกกดดันทางสังคมครับ อังเดรก็เป็นบุคลิกของชายที่มีความละเอียดอ่อนและอ่อนโยน เขามักมีมุมมองที่ละเอียดอ่อนต่อความรักและความสัมพันธ์ และเขามักแสดงความสนใจในเรื่องศิลปะและวัฒนธรรม บุคลิกนี้นะฮะสะท้อนถึงด้านที่ต้องการความใกล้ชิดและการยอมรับนะครับ บุคลิกเหล่านี้นะฮะแสดงถึงความหลากหลายทางอารมณ์ และการแสดงออกในตัวของคิมโนเบล ซึ่งจะช่วยสะท้อนถึงความซับซ้อนของโรคหลายบุคลิกหลายอัน ที่น่าสนใจก็คือแต่ละบุคลิกเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเพียงแค่ผลจากประสบการณ์ในอดีตเท่านั้นนะฮะ แต่ยังคงสะท้อนถึงความต้องการทางอารมณ์และบทบาทในสังคม ที่คิมไม่สามารถแสดงออกมาได้ในฐานะบุคคลเดียวครับ คิมโนเบลเผชิญกับปัญหามากมายในชีวิตเนื่องจากโรคของเธอ เช่นการสูญเสียความทรงจำ ไม่สามารถจัดการกับชีวิตได้อย่างราบรื่น และปัญหาในการเข้าหาสังคม เนื่องจากบุคลิกต่างๆนั้นมักสลับตัวกันโดยที่คาดไม่ถึงเลยนะครับ และจะมาในช่วงเวลาไหนนั้น เธอก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้อย่างล่วงหน้าเลยนะครับ โดยเฉพาะในช่วงที่เธอนั้นเผชิญกับความเครียดสูงๆ จะมีหลายบุคลิกโผล่สลับกันออกมาเลยนะฮะ นอกจากนี้ในอดีตคิมก็ยังถูกเข้าใจว่าเป็นคนที่มีปัญหาด้านจิตทั่วไป จนต้องใช้เวลาหลายปีเพื่อให้ได้รับการวินิจฉัยอย่างถูกต้องครับ คิมได้รับการรักษาตัวด้วยการบำบัดทางจิตและการสนับสนุนจากผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช แม้ว่าจะไม่สามารถรวมบุคลิกของเธอได้ทั้งหมดแต่การบำบัดจะช่วยให้เธอโดยบุคลิกหลายคนของเธอเนี่ยชอบใช้ศิลปะเป็นช่องทางในการแสดงออกด้วยนะครับ ผลงานศิลปะของคิมเป็นที่รู้จักในวงกว้างและถูกเลือกให้ไปจัดแสดงในนิทรรศการระดับนานาชาติด้วยซึ่งสะท้อนถึงมุมมองที่มีความแตกต่างของแต่ละบุคลิกของแต่ละคนในตัวเธอด้วยนะครับ ปัจจุบันครับคิมโนเบลใช้ชีวิตในลอนดอนในฐานะแม่และศิลปินเธอยังคงทำงานศิลปะและเลี้ยงดูลูกสาวด้วยความพยายามในการสร้างความสมดุลให้กับชีวิต แม้ว่าเธอเนี่ยจะมีบุคลิกมากมายนะฮะแต่คิมก็สามารถแสดงให้เห็นถึงพลังของการสร้างสรรค์และการที่มีความมุ่งมั่นในการใช้ชีวิตผลงานศิลปะของเธอไม่เพียงแต่เป็นสื่อกลางในการบำบัดตัวเองนะฮะแต่ยังช่วยในการสร้างความเข้าใจในสังคมเกี่ยวกับโรคหลายบุคลิกหลายอันและสะท้อนถึงความลึกซึ้งทางจิตใจของมนุษย์ด้วยครับ และนั่นก็คือบุคคลที่มีความพิเศษมากๆ2บุคคลที่ถือว่าหาได้ยากในโลกนี้และก็ยังถือว่าเป็นโรคที่ทางจิตเวชนั้นยังไม่สามารถหาวิธีการรักษาให้หายขาดได้ก็คงต้องรอวิทยาการในการรักษาโรคนี้ต่อไปในอนาคตนั่นแหละนะครับ ย้อนกลับมาที่ Split ผู้ที่จะต้องกล่าวชมอีกคนนึงก็คืออัญญาจอยครับนอกจากความสวยอันหายห่วงของเธอแล้วเธอยังสามารถถ่ายทอดอารมณ์ของผู้ที่ตกอยู่ในฐานะที่เป็นเหยื่อและแสวงหาวิธีการเอาตัวรอดได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ จากเรื่องนี้ก็เลยทำให้เธอนั้นไม่ได้มีแค่หน้าตาที่ดีเท่านั้นแต่ฝีมือการแสดงออกของเธอถือว่าพัฒนาไปอย่างดีเยี่ยมเช่นกันนะครับ Split ก็นับว่าเป็นหนึ่งในจักรวาลซุปเปอร์ฮีโร่ของ เอ็ม. ไนท์ ชยามาลานที่มีความเฉพาะตัวประกอบด้วย Unbreakable ที่ฉายในปี 2000 และ Glass ที่ฉายในปี 2019 ก็นับว่าเป็นหนังที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมีความสมจริงในด้านอารมณ์ความรู้สึกวิธีการดำเนินเรื่องซึ่งเป็นหนึ่งในหนังแนวซุปเปอร์ฮีโร่ทางเลือกสำหรับผู้ชมที่เบื่อหน่ายกับหนังแนวซุปเปอร์ฮีโร่ในยุค Marvel และ DC ครองเมืองครับ ที่ดูเหมือนว่าหนังทั้งสองค่ายนั้นในยุคนี้ก็นับว่าไม่ค่อยจะมีอะไรแปลกใหม่อีกต่อไปแล้วนะครับ